สวยมากทุกคน <laughs> เป็นอุโมงค์นะทุกคน เย็นมาก นี่นะครับผม โอ้โห ไม่ยอมกันจริงๆ นะทุกคน แต่ละห้างของเมืองไทยนี่ไม่เคยยอมกันนะครับ แต่ละห้างนี่สวยมากทุกคน การตกแต่ง นี่ อันนี้ก็จะเป็นจอ LED ทุกคน <laughs> ครับ สวยมากทุกคน โอ้ มีรูปวาดด้วย เมื่อมาตอนที่เขาเปิดใหม่ๆ ตรงนี้ยังไม่มีรูปวาดนะทุกคน หอยก็มีนะ นี่ทุกคน สวยมากนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็ตกแต่งไฟนะครับผม ต่างชาติก็มาเดินเยอะมากนะครับ นี่ทุกคน ไฟนะครับผม สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิดสุผู้สุคนนะครับผม คลิปนี้ต้อมกาจะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศที่หน้าห้างเอ็มสเฟียร์นะครับผมนะ ไปชมต้นคริสต์มาสนะครับ หลังจากที่ต้อมเองไม่ได้มาน่าจะหลายเดือนอยู่นะครับผมนะ ในย่านนี้ นี่นะครับผมนะ บรรยากาศในเวลาทุ่ม 50 นาทีนะครับผมนะ ของวันที่ 22 วันเสาร์นะทุกคน โอ้โห ตกแต่งทุกคน เป็นสกายวอล์กที่รักธรรมชาติมากทุกคน นี่ครับ สองข้างทางก็จะเป็นป่าเป็นต้นไม้นะครับผม โอ้โห ต่างชาติเยอะมาก ด้านในสวนทุกคนก็มีการแสดงน้ำพุนะครับผมนะ เปิดไฟ โอ้โห ทุกคน ต่างชาติเยอะมากตอนกลางคืน ต้อมเองก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับผม ในย่านนี้นะ นักท่องเที่ยวนี่เยอะขึ้นมากนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสด้วยทุกคน เขาก็จัดไปถึงวันที่ 14 เดือนมกรา ปี 69 นะครับผม ครับ เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผม โห สวยมาก ถ่ายไม่ทัน <laughs> ป๊า โครงการนี้ทุกคน ต้อมเคยมาถ่ายนะครับผมนะ โครงการนี้นะ ตอนต้อมมานี้ไม่ทันได้มีอะไรเลยนะครับผมนะ แต่ว่าตอนนี้ ป๊าโต พี่น้อง นี่นะครับผม เกือบจะเสร็จแล้วทุกคน โครงการนี้นะ นี่ครับ ป๊าโต โอ้ เร็วจริงๆ ทุกคน ต้อมมาตอนนั้นนี่ยังล้อมรั้ว ยังฝังเสาเข็มอยู่นะครับผม แต่พอมาตอนนี้นี่ ไม่รู้ว่าทำเสร็จไปกี่ชั้นแล้วนะครับ โอ้โห ด้านในทุกคน ป๊าโต ป๊าโต ประดับเป็นโคมไฟทุกคน นี่ครับ ประดับเป็นโคมไฟทุกคน โอ้ เล่นระบบไฟด้วย ตรงนี้ก็ระยิบระยับนะครับผม นี่ทุกคน โอ้โห สวยมาก ว้าว สวยมากทุกคน <laughs> เป็นอุโมงค์นะทุกคน เย็นมาก นี่นะครับผมนะ โอ้โห ไม่ยอมกันจริงๆ นะทุกคน แต่ละห้างของเมืองไทยนี่ไม่เคยยอมกันนะครับ แต่ละห้างนี่สวยมากทุกคน การตกแต่ง นี่ อันนี้ก็จะเป็นจอ LED ทุกคน <laughs> ครับ สวยมากทุกคน โอ้ มีรูปวาดด้วย เมื่อมาตอนที่เขาเปิดใหม่ๆ ตรงนี้ยังไม่มีรูปวาดนะทุกคน ยังเป็นธีมสีแดงอยู่นะ เป็นสีแดงๆ นะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มีรูปวาดแล้ว โอ้ เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ บรรยากาศภายในห้าง โอ้ โซนนี้ก็เปลี่ยนเป็นบูธขายเสื้อผ้าแทนนะทุกคน เมื่อก่อนนี่เป็นโรงอาหารนะครับ เมื่อก่อนเป็นโรงอาหารทุกคน แต่ว่าตอนนี้เป็นที่ขายเสื้อผ้าแล้วนะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวเราออกไปชมด้านนอกนะทุกคน ชมต้นคริสต์มาสกันนะครับ โอ้ มีแต่แบบว่าเปลี่ยนแปลงไปมากนะ ไม่ได้มานานแล้วทุกคน น่าจะเป็นปีมั้งที่ต้อมไม่ได้มานะครับ โอ้ ชาวต่างชาติเยอะมากเลย โอ้โห ทุกคน ด้านหน้าของเราก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะครับ การตกแต่งแต่ละห้างนี่ โอ้โห ไม่ยอมแพ้กันจริงๆ ทุกคน สวยทุกห้างทุกคน ห้างนี้ก็มีหลากหลายนะครับผมนะ มีหมึก มีเหล้า มีกล้วยนะครับผมนะ ปลาก็มีทุกคน หอยก็มีนะ นี่ทุกคน สวยมากนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็ตกแต่งไฟนะครับผม ต่างชาติก็มาเดินเยอะมากนะครับ นี่ทุกคน ไฟนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ครับ ประดับไฟทุกคน นี่มุมนี้ทุกคน อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสอยู่ที่หน้าห้างเอ็มสเฟียร์นะครับผมนะ นะครับ
Ja, ja.
กะเอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกะพาทุกคนมาชมต้นคริสต์มาสนะครับผมนะ อยู่ที่หน้าห้างเอ็มสเฟียร์นะครับผม ก็แปลกตาดีนะทุกคน มันแตกต่างจากห้างๆ อื่นๆ นะครับผมนะ การตกแต่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อมกะจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง